งงงงกันเป็นไก่ตาแตก
โอ้โห
ปันปันนึงนะแบบ
แดนเลยแดนเลย
เฮ้ยคุณฮิคาริผมถามจริงๆคุณทำป่ะครับ คุณทำมะเนี่ยเอาดีๆ
ไม่นะผมไม่ใช่คนทำนะ
เอาแล้วแล้วงั้น
นี่โซแมนเขาทำเนี่ยโซแมนขึ้นหัวแดงเนี่ย
เอาเอาคุณโซแมน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
คุณมักกี้หรือเปล่าผมเพิ่งเล่นนะเนี่ย
อ่าผมจะถามคุณรอบรู้คนนี้คือใคร
ไม่ใช่ก็ผมบอกผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ นี่ไงโซแมนเนี่ยเขามีหัวแดงขึ้นบนหัวเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เอ้ยน้องโซแมนเนี่ยใช่ป่ะ โปป่ะครับ บอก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 ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เออละละละ แล้วเสกเสกอะไรมาก็ได้ดิเสกพวกทหารอะไรมาอย่างเงี้ยมาสักตัวหนึ่งอ่ะบูลโดเซอร์ก็ได้ให้แม่งตกใจเล่นนะ
โซแมนเนี่ยโซแมนขึ้นหัวแดงเนี่ย
อะไรอะไร เออใช่โซแมนแน่เลย
แม่งหลุดเลยครับ
อ้าว พระเจ้าช่วยทุกคน ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> เกียนมันสนุกกว่าไอ้เหี้ย โอเคโอเคเอาละฮะก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกกันพบกับอ้าว พบกับผมนะครับ Nine Four Channal นะครับ <laughs> ก็ผมเปลี่ยนจาก Freedom Scar มาเป็น Nine Four แล้วกันนะครับ อนาคตก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงครับผม เก็บศพฮะคุณเก็บศพครับเก็บ คุณครับ คุณอะไรเนี่ยคุณเลเซอร์ฮะเก็บศพครับผมเก็บศพครับ เก็บด่วนๆครับผมด่วนๆครับเร็วๆครับเร็วๆครับเดี๋ยวไม่ทันครับเร็วๆเร็วๆ อ่าครับใครๆนะครับไอ้คุณเนี่ยคุณดากอนนะครับ The Evolution เนี่ยมานี่มานี่มานี่ เร็วๆครับเร็วๆครับ
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วครับ เวลาเป็นเงินเป็นทองเก็บเร็วๆหน่อยดิ ไอ้เหี้ยอย่างจี้เลยอ่ะ ต้องขออภัยนะที่หยาบคายนะครับ เร็วๆครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆใครทำแฟลครับเวลาเป็นเงินเป็นทองครับนั่นไง alert เลยครับชิบหายฮะ เร็วๆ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 คุณดาก่อนเอาทำหาเลยฮะ มาดิฮะทำอะไรฮะ เอาออกไปเลยฮะรำคาญผมมาสิท่า <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นโอเคมาดีๆแล้ว ก็ไม่ ไม่อยากจะให้เครียดกันนะครับก็เลย พูดไปอย่างนั้นขอโทษครับ กระเป๋าอ่ะกองให้ดีๆดิกระเป๋าเงินน่ะ กองก็ไปจกรู้จักไหมจกอ่ะ เฮ้ยน้องพี่ขอโทษนะที่เสียงดัง พี่จะกวนตีนมัน
เออ
เฮ้ย โทษนะครับช่วยช่วยวางกระเป๋าให้มาจุกนี้ได้ไหมครับ นะครับขอร้องละพีซนะครับ นะ ด่วนเลยครับตำรวจมาฮะ บูลโดเซอร์เพื่อนรัก น้อง โซแมน เรียกบูลโดเซอร์หน่อยบูลโดเซอร์
ฮะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวหลุดอ่ะ
เหรอเออไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอา
หลุดแล้วด้วย
หลุดเหรอ หลุดเหรอน้องอ้าวชิบหาย
อืม
เอาวาง
ชิบหาย มึงมาอีกแล้วเหรอสเลเยอร์ ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะไอ้สัส อ่าช่วงนี้นะครับเวลาเป็นเงินเป็นทองนะครับ เวลาเป็นเงินเป็นทอง
ต้องอย่าให้มันรู้ว่าเราโป
ยืนบื้ออะไรอ่ะเข้ามาเด้ alert เลยพวกมึงอ่ะ ทำอะไรกันวะ alert เลยพวกมึงอ่ะ จี้จี้แม่งสักหน่อยดิ มาจุดจุดจุดอะไรครับ ไม่รับรู้อ่ะ โอเคเวลาเป็นเงินเป็นทองต้องขนเงินนะครับไม่ใช่เวลามาเถียงกันนะครับ เอาเอาเอาเงินจุกไว้เป็นที่เดียวนะครับผม มีไหมก็พูดมั่งก็ได้นะฮะไม่ใช่ว่าเงียบอย่างเดียวนะฮะ ไอ้เหี้ยไม่ต้องเสกทหารแล้วเดี๋ยวเลิก ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวพี่ไป เออน้องเก็บเก็บพวกอันนี้ไปเดี๋ยวพี่ไปยิงทหารก่อนยิงตำรวจก่อน เฮ้ยยัดแค่เกือบดาว ไหนวะอยู่ไหนวะอุ้ยนั่นไง อุ้ยมึงโหดมาก มึงโหดจริงๆ ไม่มีหมาตัวไหนมาช่วยกูยิง อย่างไง บอกว่าอะไรให้จบกันเป็นจุกเดียว <laughs> ล้อเล่นเขาล้อเล่น พี่น้องพี่ว่าพี่รีบไปรีบไปเหอะดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้คราวหน้าดีกว่านะรีบไปเหอะไป ไว้ตาหน้าตาหน้าไป โอเคไป
ใคร
ไม่ใช่หมายหมายถึงว่าเราไปเหอะเดี๋ยวมันไอ้นี่เฟลอีก ไป โอ้ยปืนนี้เป้านิ่งมากอ่ะจริงๆ
ปืนอะไร
ปืน เอ็ม อะไรวะ ในที่พี่ถืออยู่เห็นนะ ติดลำกล้องติดอะไรครบเลยเนี่ย ปืนนิ่งมากเลยอ่ะจริงๆ
อ๋อ
แล้วจะเกิดเปิดกรงธรรมแสงเลยเรา
หืมหืม
กูก็ดาวสิแหมพระเจ้า
หืม
อ๋อไปเลยน้องไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลยไม่ต้องมาช่วยไปเลยไปเลยไปเลยเชื่อดิ Go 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 now ไปเลยน้องไปเลย พวกมึงนี่แม่งเล่นโง่อ่ะ
ต้องรอตายให้หมดก่อน
ใช่ใช่ พวกมึงนี่แม่งเล่นโง่อ่ะ กูโง่กว่าอีก
เอาคลิปมาให้ดูด้วยนะ
เออได้ได้เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อกัน ปิดปิดชื่อน้องป่ะหรือไม่ปิด
ปิดเลยปิด
โอเคได้
เสียวเสียว
เอาโดนขึ้นมานี่ มันไม่คุ้มนะ
จบอะ
อืม โอ้ได้หน้ากากอีกแล้วไม่พอใจจริงๆเลยนะเนี่ย ยังไงตัวเองตอบป่ะจะต่อไหมถามไม่ตอบต่อป่ะอ่ะโอเคก็โอเคค่ะแล้วคุณสเลเยอร์ล่ะคะต่อไหม ต่อไหมคะโอเคโอเคค่ะไปเลยค่ะ ไอ้เหี้ย แล้วกูทำอะไรของกูเนี่ย
ไม่หรอปืนเนี่ยเหรอ
เปลี่ยนเพลงก่อน ใช่ใช่
ปืนที่ผมมาไปอะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ปืนที่น้อง น้องสีเขียวใช่ปะเอ้ยไม่ใช่คนละปืนคนละปืน ของพี่มันปืนไอ้นี่ M A A M R สิบหก Rifle ใส่ชุดก่อนใส่นั่นชุด <laughs> กลัวกลัวพลาด
นี่เหรอ
ไหนไหนเออนั่นแหละอันนั้นแหละเป้านิ่ง
ผมเต็มแล้วอะ ผมเต็มแล้วอะอัพเต็มหมด
ใช่เหรอ จริงดิ
ใช่
เยส เนี่ยปืนเนี่ยแม่ง
ทุกอย่างอะ
แม่งเป้านิ่งมากอ่ะมหัศจรรย์จริง ก็อย่าพลาดแล้วกันนะคะตัวเองอย่าพลาดนะคะโอเคไหมคะ
เดี๋ยวดูปืนผม นี่ดู
โอเค
เท่เลยอะ
ไหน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  ไหนขอดูหน่อย เยสอันนี้อันนี้ใส่ที่เก็บเสียงมาเนี่ยหรือว่าอะไรไม่ใช่ฮะ
ก็ลองยิงดูได้อะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา โอเคเสกเลย โอเคเฮ้ย
อ้าว
โอเคเวลาเป็นเงินเป็นทองนะคะก็เก็บกันให้หมดด้วยนะคะ ไม่อ่ะมีก็พูดกันบ้างก็ดีนะ ไม่ใช่ปล่อยให้ผมพูดอยู่คนเดียวนะครับ กูว่ากูจะโดนคนด่ากูเนี่ยเย้ย เล่นอย่างเงี้ย โอเคไป เฮ้ยใคร alert ใคร alert อ๋อ เฮ้ยยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เดี๋ยวทะลุไม่ได้ ข้ามีวิธีเก็บศพ ง่ายๆได้ได้ เก็บศพหมดละ อ่ะของฝาก ใส่รถกระบะแม่งเลย อ้าวมีดติดมือว่ะ
ตัวเองตัวเองเก็บให้หมดสิ จะเหลือไว้เหลือไว้ทำพ่อเธอเหรออ้าวใคร alert คะ alert เล่นอย่างนี้
ปรึง ปรึง
โซแมนครับ มามาของกระเป๋าฮะร้อยพ่อมาตัดริบบิ้นแหละฮะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นพี่เราเล่นเราเล่นเอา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 
<laughs>
ไหนใครใครห้าววะใครห้าวไหน อยากเจอว่ะไหนวะดูไหนวะตำรวจไปไหนหมดวะ เล่นห้องผมอะอย่าห้าวนะอย่าห้าว ถามไม่ต้องตอบโอเคเข้าใจป่ะ <laughs> ล้อเล่นครับ
เอ้ยเงินเงินเหาะเงินเหาะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พอดีผมอัดคลิปนะครับก็เลยทำอะไรตลกๆนิดนึงโทษทีนะครับ
ไปเลยเข้าไปอยู่ในนั้นเลยครับ อุ้ยเหี้ย อะไรอะไรใครเล่นอะไร ไม่ได้ห้ามเล่น ไม่ได้ไม่ได้บลึม
มาไปเลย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 เร็ว
แม่มันไม่ตายกันเลยวะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนไว้ต่อกัน part หน้าครับสวัสดีคลัชคลัชอ้าวหนีอีกเหรอเนี่ย พระเจ้า ฮะผมถามว่าเอาแจมไปยิงใครครับคุณสเลเยอร์ เอาแจมเออดีมากครับ <laughs>
คนมันควายอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเหี้ยพี่ไปกวนมันไง โอ้โหกูเกาะนะเนี่ย
อ๋อเหี้ยใครเล็งกันนะ จุกเลย
เล่นโง่ๆอย่างนี้ พระเจ้า ไม่มีอะไรปลอดภัยสำหรับกู เล่นทีไรนี่ดาวคนกดดาวคนเดียวตลอดอะจริงๆ
พี่จบรอบนี้เล่นฟีฟ่าเปล่าผมเวลสามสิบ
เอาสิได้ได้ได้
ยิงผมไม่เข้าแล้วเนี่ย ยิงประตูผมไม่เข้าแน่เนี่ย
ปอใช่ปะล่ะ
ไม่รู้ว่าเข้าเปล่า ฟีฟ่าเหรอ
ใช่
บ้าไปแล้วผมโปรเกมเดียวเท่านั้นแหละ
อย่าปอนะฟีฟ่าโดนแบนนะเขาจับได้จริงๆปอแค่ไหนก็
ผมรู้แล้ว
เก่งเก่งแค่ไหนก็เอ้ย ไอ้เหี้ยโซแมนล่วง พวกมึงนี่รอเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะ
ปืนมันแรงอ่ะ ลืมตั้งอาวุธ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวหลุด
ใช่
เร็วผมล้มแล้วเนี่ยเอามาตะได้แป๊บหนึ่งเอาเฮียหลับเลย
ใครใครเป็นคน get the fuck up ครับเมื่อกี้ใครใครใครแสดงตัวครับคุณนี่ป่ะ first job ป่ะเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากจริงๆ อ้าวไม่ใช่เหรอใครใคร get the fuck up วะ
ผมเนี่ยแหละ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวโอเคจำ
บูแหลกแท็กแตกเฮีย
กึดจะ
ขอไปนะครับที่ใช้คำหยาบนะครับแล้วก็เสียงดังนะครับ
เดี๋ยวมานะ
โอเคโอเค ออกละ ไอ้เหี้ยเล่นแล้วขำตัวเอง เหมือนคนบ้าเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่กูเป็นเหี้ยแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกูขำไม่เลิกจริงๆเนี่ย โหกระสุนนี่แบบตกเป็นฝนเลย เฮ้ยใครวะ อ้าวน้อง
หัวทิ่มหัวทิ่ม
แล้วน้องขึ้นได้ปะ
ช่วยไม่ได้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  พวกพี่จะช่วยผมไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยประกอบกันไปกลมๆดิ
เร็ว
เห็นแค่
หรือลองลองมาช่วยดูดิ ได้ปะ
ได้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 
เอาขึ้นเลย
เฮ้ยพี่ว่ารีบไปเหอะน้องมา
ผมไปแล้วเนี่ยเร็วกว่าด้วยเออทะลุได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยเชี่ยแล้วกูกูคนเดียว
ตกแมป
อ้าว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอาเฮ้ยจบได้ไงวะ โอเคก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ